สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะแอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเนาะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางลาวสามัคคี vip มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเช่นเคยเนาะเอาเดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ ค่อยไปรับชมแนวทางวันที่ ยี่สิบหก กันจ้า รางวัลที่ออกนะคะ สาม ตัวบนเนาะ เจ็ดสามแปด นะคะ เจ็ดสามแปด เข้าที่เด่นสามนะคะ เพื่อนๆจ๋า และก็วิ่งรูดสามนะคะ วิ่งรูดสามเนาะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ สามแปด ตรงๆตัวเน้นด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า แอดก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่หยิบยกตัวเลข สามแปด เข้าไปเป็นแนวทางเนาะ ส่วน เจ็ดเจ็ด ค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่มีใครคาดคิดหรอกเนาะเพื่อนๆเนาะ ว่า เจ็ดเจ็ด จะมาดูซิแอดแอดเจาะเจ็ดเยอะนะ ขนาดตัวเด่นเจ็ดไม่มานะ แต่แอดเจาะเจ็ดเยอะนะ มีดูซิมี เจ็ดศูนย์ นะคะ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด นะคะ เจ็ดห้า และข้ามไป เจ็ดเก้า นะคะ เจ็ดเจ็ด แอดก็ไม่คิดว่าจะมานะ คู่แฝดนะคะ จากการคำนวณมันก็ไม่ขึ้นเป็นคู่แฝดเด้เพื่อนๆจ๋า ก็หลุดไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็นะเสียดายอยู่นะเพื่อนๆ เสียดายนะคะ ตัวที่ไม่ได้กลับด้วยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราเอาทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ขอให้มาแล้วกันเนาะ ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะ ลาวสามัคคีเนาะ สามัคคี vip นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตัวเด่นจ้า ตัวเด่นแอดก็ให้ไปสี่ตัวเด่นด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าให้มาทั้งสี่ตัวเลยนะคะ ตัวเด่นที่หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งเนาะ เด่นสอง เด่นห้า และเด่นเจ็ดนะคะ ส่วนตัววิ่งรูดจ่าแอดฟันไปที่ ห้า และ สอง นะคะ ก็หวังว่าจะมาเนาะ เพื่อนๆจ๋า หวังว่าจะมานะ ถ้าไม่ชอบ สอง และ ห้า ก็ใช้ เจ็ด และ หนึ่ง ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือจะใช้ตัวเด่นทั้งหมดนี้ไปวิ่งไปรูดได้เช่นกันเนาะ เพื่อนๆจ๋า แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะคะ ชุดเด่นจ้า ชุดเด่นเนาะ คู่ที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด จะมาอีกไหม เมื่อวาน มา เจ็ดเจ็ด เนาะ วันนี้จะมีเชื้อเจ็ดเหลือไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเจ็ดยังคงเหลือนะคะ ก็สามารถใช้เจ็ดไปจับคู่กับตัวเลขที่พี่ๆเพื่อนๆชื่นชอบได้เช่นกันเนาะ นะคะ แอดก็ให้ได้แค่แนวทางนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนเนาะ หก หนึ่ง สาม สอง ห้า เจ็ด ส่วนชุดกันนะคะ หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ ห้า และ ห้า สาม นะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้ว่าแอดชอบตัวไหนนะคะ ก็ขอให้มาและกันตัวที่แอดชื่นชอบนะคะ ขอให้มานะคะ หนึ่ง เก้า อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งต้องไปกลับเด้อ หกกับเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะ สอง เจ็ด แอดยังชอบเจ็ดอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า แอดก็ยังชอบเจ็ดนะ ถ้าพี่ๆเพื่อนเพื่อนชอบก็ตามนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เจ็ดก็มีนะคะ จากสูตรการคำนวณเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามค่ะ เจ็ด หนึ่ง นะคะ สอง ห้า เนาะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งต้องไปกลับ ไปกลับนะคะ หกและเก้า ตัวเดียวกันจ้า นะขอให้พี่ๆเพื่อนๆหยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลนะคะ ไปใช้เป็นแนวทางเนาะ ขอให้ทุกทุกทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ แอดก็ให้ได้เฉพาะแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้า ถ้ายังไงก็ขอกำลังใจจากพี่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามนะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ